สิ้นเดือนก็เหมือนจะสิ้นใจมันก็คือไม่เกินจริงเลยนะทุกคน แต่แล้วยังไง เราเครียดใช่ไหม นี่เลย เราก็เลยต้อง ช้อปปิ้งมาอีกนะทุกคนแบบนี้ นี่ไงเงินที่มันหายไปไว้ไหนนะคะนี่ เราก็จะบอกว่าเฮ้ยเราซื้อสุขภาพนี่ อันนี้ก็คือห่อมาแบบเวอร์วังมากเลยนะคะแบบ ยังไงอะ มันใหญ่มากเลยเนี่ย จริงๆมันคือแบบว่าแค่เสื่อโยคะนะกับเขาเรียกว่าอะไรอ่ะเดี๋ยวมาเปิดกันดีกว่าจะได้รู้มันคืออะไรนะ ว่าหนึ่งกล่องได้อะไรบ้างนะคะ บ้านก็คือจะไม่มีที่แล้วก็ ยังสรรหาของมาให้มันรกเพิ่ม อันนี้เราก็ คิดว่าเอ้ยเราเสียตังค์ไปยิมแหละ ห่อมาดีอยู่นะบับเบิ้ลบับเบิ้ล อ่ะมาดูของข้างในกันนะคะว่ามันเป็นยังไงมิกกี้ ใครชอบมิกกี้ไหม เดี๋ยวไม่มีคนเห็นมาเปิดพร้อมกันก็ได้ ริง อันนี้ก็คือ นี่นะ ก็จะบอก วิธีประกอบต่างๆนะคะว่าทำยังไง รืดยาวมากเลยเดี๋ยวค่อยไปอ่านกันนะ โอเค มาดูของข้างในว่าครบหรือเปล่า ข้างในเขาก็จะห่ออีกชั้นหนึ่งเป็นแบบนี้มีลายมิกกี้ตรงนี้ด้วยทุกคน นี่นะ เป็นแบบนี้ มันก็แอบหนักอยู่นะเอาจริง ก็ในกล่องมีอะไรอีกมีอันนี้นะคะมันจะมาต่อข้างเป็นตรงนี้นึกออกไหม เดี๋ยวค่อยต่อเราแกะของให้ครบกันก่อน เดี๋ยววางก่อนนะ ก็จะมีอันนี้สองข้างอันที่สอง อันนี้ก็เป็นของแถมนะคะที่เราซื้อของครบ เท่าไหร่จำไม่ได้ละ <laughs> ไปลองดูกันนะทุกคนนี่ ก็จะเป็นลาเต้อาราบิก้านะคะซึ่งปายไม่กิน กาแฟ แล้วก็อันนี้คอลลาเจน 100,000 มิลลิกรัมอันนี้ก็แถมมานะคะ คอลลาซีเอ้ยเขาแอบมีแคลอรี่นะเนี่ย40แคลอรี่ทุกคน ใครสนใจก็ไปลองดูกันนะคะเดี๋ยว ดูอันนี้ 0% ก่อนนะว่ามีอะไร อันนี้60แคลอรี่นะ น้ำตาลจะอยู่ที่0เลยแปลว่าใช้สารให้ความหวานหรือเปล่า ไม่รู้อะแล้วก็ไม่ได้ลองกินด้วยเพราะว่าไม่ชอบกินกาแฟแต่มันแถมมาทุกคน นี่นะคะเป็นถุงห่อบับเบิ้ลต่างๆ แล้วอันเนี้ยก็คือเป็นการซื้อ challenge มาพร้อมกับตัวเขาเรียกว่าอะไรอะ แอปวิวนั่นแหละน้องมินี่เมื่อกี้มันเป็นอย่างนี้นะคะทุกคน4สัปดาห์เขาบอกว่าจะปั้น เขาเรียกอะไรร่อง11หุ่น firm เราก็มาดูกันเดี๋ยวไปมารีวิวว่าได้ผลหรือเปล่า อันนี้เขาก็จะมีทีมโค้ชให้คำปรึกษาส่วนลดอีก100นะคะ หลอกลวงเราให้เราไปซื้อต่อ ซึ่งหลอกได้ไหมได้ ให้สองอุ้ยหนักมากเลย ตอนแรกว่ากล่องเขาใหญ่มันก็ไม่ได้ใหญ่นะเทียบกับของข้างในอะ โอ้แต่กระป๋องมันก็แอบดูใหญ่เนี่ย แค่เห็นนี่คือตกใจไปแล้วอะ มันไม่ได้ขนาดนั้นนะแม่ อันนี้จะเป็นเสื่อโยคะที่แบบว่ากดเหมือนกดบัตรคอเลย คือของมันหมดใช่ไหมแต่ว่าแบบ แอดมินเขาก็ดูแลเราดีมากเขาก็แบบว่า เติมของให้มา2ชิ้น <laughs> แล้วแบบป้ากำลังกดเลยเว้ยแล้วมันก็โซเอาแล้วอะ เราก็แบบพยายามกดไปเรื่อยๆของมันก็หลุดมาให้เรากดจนได้มาเป็นอันนี้นะคะ โอ้ยทำไมมันแกะยากจังแป๊บนึงนะ ร่างกายมันสร้างไหมมาดู หนักมาก เราว่ามันหนักไปหนักจริง นี่คือหนักมากจริง ยกแทนเวทอะไรนะเสื่อโยคะเนี่ย ก็ เห็นรีวิวกันว่าไม่ลื่นนะแต่ว่าไม่รู้ยังไง แต่ที่ซื้อมาเพราะว่า กลัวจะใช้ตัวแอปวิวแล้วมัน คือบ้านปายมันเป็นกระเบื้องใช่ไหมแล้วมันจะมีอีร่องอ่ะ ก็เลยกลัวว่าแบบ มันจะลื่นก็เลยซื้ออันนี้มาลองนะคะตอนเล่น จะได้ไม่ลื่น หนักมากอะ ไปปูที่ไหนก่อนมันต้องใหญ่แน่ๆเลยทุกคน โอ้ ได้ผลยังไงเดี๋ยวจะมาบอกนะคะ นี่ก็จะเป็น unbox นะคะคลิป <coughs> มีความแอบไอนิดนึง คลิป เอ้ย อัน โอ้ย อันนี้ก็จะเป็นการ unbox สินค้าของ เบเบ้นะ สั่งครั้งแรกนะคะ เพราะอยากจะทำ challenge นะคะ ที่เขาจะเริ่มในเดือนตุลานะ ประจำวันที่ไม่ได้แต่ประมาณต้นเดือนแหละ วันที่ 9 วันที่ 9 ตุลาก็จะเป็นวันเริ่ม challenge นะคะ แต่ว่าไม่เราตื่นเต้นเราเล่นวันนี้เลย ก็ตามนั้นนะคะบางที การจะผอมมันก็ต้องใช้เงินกระตุ้นนิดนึงไม่งั้นไม่มีแรง มันไม่ดีนะทุกคนใครแบบออกได้เองก็ออกเองเถอะอย่าเป็นสายอุปกรณ์เพราะบางทีซื้อมาแล้วมันก็ไม่ได้ใช้ซื้อมาแล้วมันก็ทิ้งนะคะ เนี่ยไม่ได้บอกใครเลยนะบอกตัวเองล้วนๆเหมือนมานั่งคุยกับตัวเองที่อยู่ในกล้องเนี่ย โอ้ยคือมันมีหลายอย่างมากที่เราซื้อมาเราก็ไม่ได้ใช้ถูกไหมแล้วมันก็กลายเป็นแบบ ฟุ่มเฟือยไม่จำเป็นอะแต่ว่า มันก็แก้เครียดอะทุกคนเข้าใจไหมอะ มันก็ช่วยแก้เครียดได้แป๊บนึงแล้วก็กลับมาเครียดกันใหม่นะคะ วันนี้ก็ไปแล้วนะเดี๋ยวขอไปต่อตัวแอปวิวก่อน แล้วก็ มาดูกันว่ามันจะเป็นยังไง นี่นะประกอบเสร็จแล้วก็จะเป็นประมาณนี้นะคะเดี๋ยว เอาไว้มาเล่น ไม่รู้ว่าจะได้เล่นให้ดูไหมแต่ว่าเอาไว้มาดูผลลัพธ์ดีกว่าว่า หลังจากผ่านไป4สัปดาห์หลังจากจบ challenge ละกันว่า เฮ้ยมันจะมีจริงหรือเปล่าลอง11อะ รอดูกันเลยนะทุกคน วันนี้ไปแล้วบ๊ายบาย มินิเมาส์สีชมพูน่ารักมากเลย